กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้เตรียมส่งมอบเจ้าคันนี้ครับแต่ก็เลยจะมารีวิวให้ดูก่อนนะฮะคุณผู้ชมสำหรับท่านใดนะที่แบบว่ามองในเรื่องของแม็กตัดสีแดงอยู่นะครับว่าใส่มาแล้วมันจะสวยมาเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรแบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเส้นขอบสีแดงเนี่ยเป็นความชอบส่วนบุคคล นะครับและคันนี้ก็เป็นสเต็ปใช้งานนะครับคุณผู้ชมเป็นเกียร์อะไรนะครับรุ่นอะไรนี่เดี๋ยวเซลต้นพาดู คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับเกียร์ธรรมดา ราคานะครับผม หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับนี่ นะครับสำหรับท่านใดที่เอาไปเน้นใช้งานนะครับ อยากหล่อด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้งาน สะดวกด้วยนะก็คือไม่ต้องโหลดมากนะเดี๋ยวผมจะหันพวงมาลัยให้ตรงๆเดี๋ยววัดระยะให้ดูนะครับว่า ระยะความห่างซุ้มล้อนี่ประมาณไหนยังไง นะครับ นี่ครับสำหรับคันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับราคาปัจจุบันขึ้นมา หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับ ล้อแม็กนะครับที่ลูกค้าใช้อันนี้จะใช้เป็นเก้านิ้วนะครับก็เป็นตัวคล้ายๆเวลอะแต่ว่ามันจะมีขอบตรงนี้สีแดงเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้าตัวยางนะครับใช้เป็นเบอร์สองห้าห้าห้าสิบ นะครับแบบนี้สองห้าห้าสิบแล้วก็มีการโหลดนะครับ นี่ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะ หนึ่งฝ่ามือสอดก็ถือว่าไม่เตี้ยมาก นะครับ ข้างหลังก็อยู่ราวๆหนึ่งฝ่ามือเช่นเดียวกัน นะครับ ใส่กล่องโหลดนะฮะคันนี้ นี่ครับ ใช้เป็นกล่องโหลดสามนิ้วนะครับก็โหลดเป็นสเต็ป หน้าสองหลังสาม นะครับสำหรับคันนี้มีหลายๆท่านถามผมบ่อยว่าใส่ยางสองห้าห้าสิบอะ โหลดหน้าสองหลังสามได้ไหมนะดูอย่างคันนี้ครับ ก็ทำหน้าสองหลังสามก็โหลดได้นะครับเลี้ยวไม่ติด นะครับ ปลอกกันสั่นครับใส่ให้เรียบร้อยนะทางร้านเขาก็พ่นสีให้สีปลอกมันเป็นสีดำเหมือนดุมตรงกลางด้วยนะ นี่เดี๋ยวดูล้อหน้าก็มีนะครับซึ่งต้องบอกว่าปลอกกันสั่นเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งนะ นะครับที่จะต้องใส่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะรถจะสั่นนะครับเวลาวิ่งเร็วๆนะครับแนะนำให้ใส่ทุกคันนะครับ คันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับกันทรงกันสาดจานรองมือเปิดครอบมือเปิดนะ ถ้าใส่จานรองมือเปิดโครเมียมครอบมือเปิดต้องใส่นะเพราะว่าครอบมือตัวมือเปิดจริงๆมันเป็นสีดำนะครับแล้วก็คันนี้นี่ มี ทำเป็นกุญแจรีโมทด้วย นะครับทำเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะ นี่กดล็อกได้นะครับ นะครับ ก็มาพร้อมสัญญาณกันขโมยนะครับ ที่ ร้านเขาติดตั้งมาให้นะครับ มีกุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณขโมย แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปไปกัดดอกอีกนะครับ นะครับ ให้ดอกมันเสียบได้ อันนี้ยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าร้านที่ทำเนี่ยเขาเขาไม่ได้มีตัวกัดดอกนะครับ เราก็ไปกัดให้มันเป็นเหมือน ดอกใช้งานทั่วไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟในส่วนของหลอดตัวสัญญาณ กันขโมยนะครับ ในชุดของกุญแจรีโมทที่ติดตั้งออกมานะครับ ประตูแคปนะครับสำหรับทุกรุ่นนะ ผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าในรุ่น Space Cab นะครับ จะเปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาเห็นไหม นะครับ ฉะนั้นจะขึ้นลงสะดวกมากๆนะครับ คุณผู้ชม นี่ ยกเบาะแคปขึ้นมาอุ๊บ นี่ครับ อุปกรณ์แม่แรงถอดล้ออะไหล่นะครับ มีมาให้นะ อยู่ตรง ฝั่งที่นะอ่าฝั่งที่นั่งฝั่งข้างหลังคนขับนะครับ คุณผู้ชมจะมีชุดนี้มาให้ นะครับ เบาะแคปเป็นเบาะหนัง พนักพิงด้านหลังเนี่ยเขาจะบุนุ่มหุ้มผ้ากำมะหยี่มาให้เนี่ยตั้งแต่ตัว S เลย ฉะนั้น ได้แบบนี้ทุกคัน นะครับ ได้แบบนี้ทุกคันเลย นี่ครับ มีช่องเก็บของวางโทรศัพท์โทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ในเรื่องของภายในเนี่ย หน้าปัดเรือนไมล์นะ ตัว S นะครับ คุณผู้ชม เขาดูได้นะ พวกการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ย อันนี้เลขกิโลจริงใช่ไหม เมนูต่อไปครับ trip A trip B เห็นไหม การสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่อยู่ นะครับ ดูได้ นี่ ตอนนี้ขับอยู่สิ้นเปลืองน้ำมันกี่กิโลเมตรต่อลิตรก็ดูได้นะครับ ระยะทางที่สามารถขับได้คำนวณจากในถัง คือต้องบอกว่าแปลกมากที่ตัว S เนี่ยมีโหมดเมนูหน้านี้มาเลย โดยที่ไม่ต้องไปตั้งค่า แต่ถ้าเป็นเกรดตัว Z ขึ้นไปนะครับ จะไม่มีโหมดเมนูอันนี้มาเลยนะ เราจะต้องไปตั้งค่าเพื่อให้มันมาโชว์ตัวเลขอีกทีหนึ่ง แต่ตัว S ต้องบอกว่าเออทำดีนะฮะ มีมาให้ตั้งแต่แรกไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะ วัน วันที่เวลานะครับ มีมาเรียบร้อยนะฮะ ตัวเครื่องเล่นนะครับสำหรับตัว S เนี่ยจะเป็นวิทยุหนึ่งดินนะครับ ถามว่าตัวนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้แล้วหรือยังยังไม่ได้นะ จะได้แค่เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ใส่เครื่องเล่น ซี ดี ได้เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดจะใช้บลูทูธเนี่ยต้องซื้ออุปกรณ์ที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้แล้วรับบลูทูธ อย่างเงี้ยมาใช้งานนะครับ ถึงจะใช้ได้ นะครับ นี่ นะฮะระบบแอร์เป็นปุ่มหมุนความเย็นตัวพัดลมนะครับตัวเลือกช่องทางที่แอร์ออกก็ปรับหมุนได้เลย นะครับเลือกใช้อากาศภายในรถรุ่นนี้นะฮะจะยังไม่มีกระจกไล่ฝ้าด้านหลังเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมฝ้ากระจกจะไม่มีเส้นเส้นสีส้มเส้นเส้นสีส้มก็คือตัวไล่ฝ้านั่นเองนะครับจะมีตั้งแต่ตัว แอล ดี เอ ขึ้นไปนะ เกะใส่คงใส่ของนะครับมีมาให้เรียบร้อยหมด ส่วนเกียร์นะครับรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ถ้าเราวิ่งออกไปเนี่ย นะครับเกียร์เนี่ยก็จะมีบอกบนหน้าปัดเรือนไมล์ด้วยนะครับเกียร์ของรถอีซูซุนะฮะจะมีเกียร์เดินหน้าหกเกียร์นะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแต่เวลาที่เราเกียร์เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับให้ยกตรงนี้ครับ เนี่ยข้างใต้สุดมันจะมีตัวให้นิ้วสอดเข้าไปยก ปั๊บดันไปซ้ายสุดครับแล้วผลักขึ้นไปข้างหน้า นะครับแบบนี้ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลังแล้ว นี่นะครับฟังก์ชันของมันจะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ต้องบอกว่าในราคารถ หกแสน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าไม่ซีเรียสในเรื่องของออปชั่นเอาไปใช้งานผ่อนสบายๆนะครับ ผมว่าตัว S ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่น่าจะใช้งานนะครับสำหรับใครที่เอาเป็นรถคันแรกแล้ว ยังไม่อยากผ่อนหนักเกินไปนะครับ นะก็มีรถสักคันไว้ใช้งานตัว S ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เกียร์ของเขาเนี่ยตัวเดียวกันหมดนะครับคุณผู้ชม นะก็แบบนี้นะครับตอนนี้ก็ทำดาวอยู่ สามหมื่นสามพันแปดร้อย พร้อมแม็กแต่งได้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากได้รถไว้ใช้งานสักคันก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ละกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคุณผู้ชมอยากให้ผมรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปลงให้ดูเรื่อยๆอาจจะเป็นวันละคลิปหรือสองคลิปนะครับก็เดี๋ยวจะดูความเหมาะสมแล้วก็ลงให้ดูเรื่อยๆตามที่ เอฟ ซี ขอมาไปแล้วครับสวัสดีครับ